บทที่สิบห้า คุณจ๋อยฝากของมาให้แววตั้งหลายชิ้น คุณนัทพูดพลางกอดไหล่ลูกสาวเข้าไปหาตัว เป็นยังไง พ่อไม่อยู่ ทำหน้าที่แทนพ่อได้เรียบร้อยดีไหม พารามันไปทัวร์ปารีสถึงไหนมาบ้าง อ๋อพี่กุล นี่นี่ของฝาก แม่บ้านขยับกายเข้ามารับของ แล้วอดชำเลืองดูสาวน้อยที่ยังนั่งอยู่บนโซฟาเดียวกับบิดาไม่ได้ เมื่อนึกถึงหน้าที่ซึ่งเจ้าของบ้านเพิ่งจะเอ่ยถึงไปหยกหยก ถ้ามีใครถามพี่กุลว่ากำลังคิดอะไร เจ้าตัวก็คงตอบได้ว่าไม่รู้เหมือนกัน ด้วยอะไรบางอย่างในใจนั้นเป็นปัญหาที่ยังไม่กล้าตัดสินหรือหาคำตอบเด็ดขาดแน่นอนนั่นเอง ค่ะ แววก็ว่าพาเขาไปทั่วนะคะ เสียงลูกสาวตอบพ่อพอได้ยิน พ่อพบอภัสได้ข่าวว่ายังไงบ้างล่ะคะ พิพัฒน์เขาจะมาปีใหม่ที่นี่ คงมาถึงก่อนคริสต์มาสนิดหน่อย แต่น้าจ๋อยอยากจะมาตอนหน้าร้อนของที่นี่ มากันทั้งหมดครอบครัวหรือคะ คริมาถามสืบไป หน้าขำอีกเหมือนกัน ที่หล่อนพยายามเปลี่ยนเรื่องสนทนา ไม่อยากให้พ่อถามไถ่ถึงรามันอีก กลัว ไม่อยากให้พ่อจับพิรุธในใจได้นั่นแหละ เออ นี่หล่อนแสดงอะไรให้พ่อสงสัยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตั้งแต่โตมานี่ หล่อนก็ไม่เคยมีความลับกับพ่อสักครั้งเดียว หากครั้งนี้เห็นจะเป็นหนแรกในชีวิต ก็อะไรบางอย่างในใจ มันบอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า พ่อคงไม่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อไปกรุงเทพคราวนี้ เออ เล่าให้แฟว เล่าให้แววฟังแล้วใช่ไหม เรื่องเอกอัครราชทูตปากีสถานประจำเมืองไทย เขาชวนพ่อไปกินข้าว แววคงจำเขาไม่ได้หรอก พบกันที่อังกฤษ เขารู้จักรามันดี เลยคุยกันสนุก อ้อ คนฟังได้แต่รับคำ เขาเป็นญาติญาติกับฝ่ายผู้หญิง ที่ผู้ใหญ่ฝ่ายรามันสนิทสนมกันดี พ่อรู้จักทูตคนนี้ดี เป็นเพื่อนกันมานาน ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เล่าให้เราฟังหรอก ทำไมหรือคะ ใจหล่อนเต้นระทึกขึ้นมาทีเดียว ยังจำได้ว่าประเพณีบ้านเมืองเขา เรื่องการแต่งงานนั้นเป็นอย่างไร เขาว่ารามันทวงไม่ยอมกลับไปแต่งงานนะสิ นี่อีกไม่กี่ปีก็จะได้เป็นทูตละมั้ง ผู้ใหญ่ก็อยากให้มีครอบครัว สินสอดทองมั่น เขาว่าตกลงราคากันไว้แล้วด้วยนะ แต่เจ้าบ่าวไม่ยอมกลับไปสักที ถ้าจะสนุกกับชีวิตโสดสักก็ไม่รู้ นี่เขามาเที่ยวปารีส พาใครมาด้วยหรือเปล่า คุณนัทหัวเราะฮือๆ ก่อนจะกล่าวสืบไปว่า พี่น้องผู้ใหญ่ทางโน้นกลัวเขาจะมาติดใจผู้หญิงฝรั่ง พวกปากีสถานเขายังหัวโบราณกันมาก เรื่องชีวิตครอบครัวการแต่งงานอะไรเนี่ย คนฟังปิดปากเงียบ ใบหน้าเรียวได้รูปนั้นติดจะก้มต่ำด้วยซ้ำ เสียงบิดาคุยอย่างอารมณ์ดีต่อไปว่า พ่ออยากจะพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกัน ยังเป็นหนี้เขาอยู่คราวทะเลทรายอีกอีกหลายรายการ เที่ยวกับใครก็ไม่สนุกเหมือนรามัน นี่แววว่าแววจะว่าอะไรไหม ถ้าเขาอยากจะไปยิงไก่ป่าไก่ฟ้ากับพ่อบ้าง คะ เสียงขานรับ คุณนัทมองหน้าลูกสาว อ้าว มาคะอะไร ไม่รู้เรื่อง พ่อถามว่าอะไรคะ คริมาขยับตัว ไม่ทันได้ฟังคำถามบิดาเมื่อครู่ ก็ใจคอหล่อน ไม่ได้อยู่ที่นั่น มันแกว่งไปไกลลิบลับทีเดียว เรื่องพ่อจะไปยิงไก่กันนะลูก คุณนัทหัวเราะ ไก่มันคงตัวเล็กกว่ากวางแยะละมังคะ หล่อนตอบอ้อมแอมไม่เต็มเสียงนัก ถ้าคุณจ๋อยมาตอนหน้าร้อน พ่อจะพาขับรถลงไปทางใต้ของฝรั่งเศส นี่เราเองก็ยังไม่ได้ไปแถวนั้นเลยนะลูก ถ้าอภัสมาได้ พ่อจะชวนรามันไปด้วย ไปกันหลายๆคนสนุกดี พ่อจะทานข้าวเย็นหรือยังคะ คริมาถามบิดา บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า หล่อนกระวนกระวายใจเพียงไหน เมื่อต้องรับรู้เรื่องราวของรามัน เกี่ยวกับครอบครัวเขา มัวแต่คุยกันสามทุ่มแล้วสิ ไปกินก็ดีเหมือนกัน คุณนัทลุกจากโซฟา ยังไม่ทันก้าวเข้าห้องเข้าห้องอาหาร กริ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้นซะก่อน ทางไกลจากบอนค่ะ พี่กุลเป็นคนรับสาย แล้วชำเลืองดูหน้าเนียนๆของสาวน้อยอีกแวบ คราวนี้อะไรหลายอย่างที่คลุมเครือในใจของพี่กุลก็แทบจะกระจ่าง แน่ใจเสียด้วยซ้ำว่าใบหน้าสาวน้อยที่ยืนอยู่หลังบิดา ที่ก้าวไปรับโทรศัพท์นั้น ดูระเรื่อผิดจากเมื่อครู่นี้ทีเดียว รามัน ดีใจจริง คุณนัทอุทานเบาๆ ผมกำลังคุยกับแววอยู่พอดี คุณมาทัวร์ปารีสไปแล้ว ยังไม่ได้เห็นฝรั่งเศสทั้งประเทศเลยนี่นา เสียงบิดาหัวเราะเอิกอาร์กอย่างอารมณ์ดีกับคนทางนู้น คริมายังยืนนิ่งในท่าเดิม ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพูดอะไรกับพ่อ มาสิ พี่พัดก็จะมาจากเยรูซาเล็ม ตอนนี้เขาย้ายมาจากนิโคเซียแล้วนะคุณ อืม เขาว่าปีใหม่กับผม เขาจะมาปีใหม่กับผมที่ปารีส ตอนหน้าร้อนนี่ที่จะมาถึงนี่ ก็ว่าจะไปเที่ยวด้วยกันอีก คุณมาอีกคนแล้วก็วิเศษ ผมจะมีแขกจากเมืองไทยมาด้วย ญาติน้าของแววเขาน่ะ ไปกันหลายคนสิดี ว่าแต่คุณเถอะ จะลงมาปีใหม่ที่นี่แน่ๆหรือเปล่า วิเศษ เสียงบิดาโต้ตอบสนทนาต่อไปเรื่อยๆ ผมพบท่านทูตปากีสถานประจำเมืองไทยด้วย คุณนัทหัวเราะด้วยเสียงชอบอกชอบใจ ใช่ใช่ เนฮันอาเมดคาน ผมสนิทกับท่านมาก เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ยังกินตำแหน่งเลขานุการโท เกือบจะย้ายตามกันไปทุกประเทศ เพิ่งมาแยกจากผมไปก็อีตอนไปอยู่ทะเลทราย เขาไปอยู่แอฟริกา บทสนทนานั้นดำเนินต่อไปอีกพัก หล่อนจึงเห็นบิดาวางหูลงกับที่ หันมาโอบไหล่หล่อนเข้าไปกอด พลางเอ่ยว่า รามันเขาบอกกับพ่อ เรื่องแววพาไปทัวร์ปารีสได้ละเอียดละออดีมาก นี่เขาจะมาปีใหม่ที่นี่นะ ถ้าจะติดใจปารีสก็ไม่รู้ ไปไปไปกินข้าวดีกว่า ชักหิวแล้วสิ พี่กุลทำอะไรกิน คุณนัทหันไปถามแม่บ้านอย่างอารมณ์ดี แล้วมองที่โต๊ะอาหาร มีกรอบเชียวหรือ กลับไปกรุงเทพ ยายตาบขยันทำโน่นทำนี่ให้กิน แกยังบ่นๆว่าพี่กุลจะหาเครื่องแกงสดได้ครบหรือเปล่า ฉันเลยบอกว่าไม่ต้องห่วง พี่กุลรู้วิธีดัดแปลงได้เก่งพอตัว แม่บ้านนั้นยิ้มรับคำชม แล้วหันไปหยิบโถเงิน แล้วหันไปหยิบโถเงินใส่ข้าว วางไว้ใกล้มือเจ้าของบ้าน เรื่องเรียนของแววล่ะ ไปถึงไหนแล้วลูก คุณนัทคุยกับลูกสาวขณะตักข้าวเข้าปาก ไม่มีอะไรนี่คะ นี่อีกไม่กี่อาทิตย์ แววก็จะสอบ ไม่หนักใจอะไรค่ะพ่อ คริมาตอบสั้นๆ กับข้าวหลายอย่างบนโต๊ะที่แม่บ้านจัดทำเป็นพิเศษ เป็นการต้อนรับการกลับของบิดา ดูเหมือนจะจืดชืดไม่เป็นรสชาติอย่างเคย คืนนี้คงไม่มีโทรศัพท์จากรามันอย่างทุกวัน เขาคงไม่กล้า ก็พ่อกลับมาแล้วอย่างนี้ กินข้าวเหมือนแมวดม เสียงบิดาติง เมื่อหล่อนรวบช้อนส้อมเข้าที่ เป็นอะไรหรือเปล่าล่ะลูก หน้าจ๋อยๆไปเชียว เปล่าค่ะ แววคงเหนื่อย วันนี้มีชั่วโมงเรียนยาวกว่าทุกวัน ตอนนี้แววกำลังเพิ่มวิชาเรียนใหม่ให้มากขึ้นนะคะ ไม่หนักไปไม่หนักไปหน่อยหรือลูก แววไม่ได้ทำอะไรนี่คะพ่อ นอกจากเรียนอย่างเดียว ถ้าจบเร็วเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้น เขาอนุญาตให้ทำได้ ถ้าเราสามีความสามารถพอแล้วก็ ไม่อย่างนั้นก็ต้องทู่ซีทู่ซีเรียนไปจนกว่าจะครบสี่ปี แววจะพยายามให้จบก่อนกำหนด คงไม่หนักหนาอะไร ถ้าพยายามเต็มที่ คนอื่นเขาก็เคยทำกันมาแล้วนะคะ ตามใจเธอ บิดาพยักพเยิด เมื่อก่อนพ่อเรียนธรรมศาสตร์ ก็คงคิดเหมือนแวว ตอนนั้นใครเรียนได้เรียนเข้าไป พ่อก็รีบเรียนอย่างแววนี่แหละ เลยจบก่อนใครๆที่เป็นรุ่นเดียวกัน ค่ะน้าจ๋อยบอกว่าพ่อเรียนเก่ง อธิการบดีถึงกับขอดูตัว คุณนัทยิ้มพราย ขอดูตัวสามคนด้วยกัน คืออีกสองคนนั่นเขาก็เก่งนะ คนหนึ่งเวลานี้ไปเป็นรัฐมนตรี อีกคนอยู่สำนักนายก ตอนนั้นนายยังโสด แต่ก็ทำงานไปด้วยนะลูก พอถึงเวลาเรียนหนังสือก็ไปเรียน เรียนเสร็จก็เดินจากท่าพระจันทร์กลับมาทำงานที่กระทรวง จนได้ทุนไปทำปริญญาเอก พ่อถึงแต่งงานกับแม่ เสียงบิดาหล่อนพร่าลงเมื่อเอ่ยถึงแม่ กลับไปเมืองไทยคราวนี้ ก็อดคิดถึงแม่ไม่ได้ เมื่อไรเมื่อไรก็ยังนึกถึงเขาอยู่ เฮ้ย พ่อเลยทำบุญที่บ้าน เผื่อจะถึงเขาบ้าง ทำแล้วก็สบายใจขึ้นหน่อย คริมา มองหน้าบิดา ความรักที่พ่อมีต่อแม่นั้น มากมายเสียจนหล่อนเองก็แทบจะสัมผัสได้ อาภัสน้าจ๋อย ตลอดจนญาติพี่น้อง ล้วนเอ่ยถึงความรักที่ยั่งยืนทนนานของบิดาหล่อนให้ได้ยินเสมอเสมอ คนรักกันจริงก็เป็นอย่างนี้แหละ น้าจ๋อยเคยว่า เมื่อไรเมื่อไรก็ยังซาบซึ้งไม่หาย คุณนัทน่ะคงหาเมียใหม่ได้ยาก แววจะขึ้นไปเตรียมเรื่องหนังสือนะคะ แววจะขึ้นไปเตรียมเรื่องหนังสือหนังหาก็ไปเถอะลูก พ่อจะอ่านหนังสือพิมพ์สักหน่อยไม่ต้องห่วง เสียงบิดาหล่อนบอกมาจากหัวโต๊ะ บอกพี่กุลด้วย ให้ยกกาแฟของพ่อไปไว้ที่ห้องทำงาน ค่ะ คริมารับคำ กลับขึ้นมาที่ห้องส่วนตัวได้ หล่อนก็ปิดประตู แล้วนั่งเงียบๆอยู่ที่เก้าอี้นอนมุมห้องนั่นเอง ไม่มีเสียงกริ่งโทรศัพท์ กังวานให้ได้ยินอีกเลยตลอดคืนนั้น หล่อนตื่นแต่เช้า แล้วติดรถพ่อลงไปที่หน้ามหาวิทยาลัยอย่างเคย ฟรังซัวก็มาถึงพอดี มี โทรศัพท์มาถึงเธอหรือเปล่าเอ่ย คนถามยิ้มพราย ก่อนจะลดเสียงพูดลง ฉันอยากเห็นพ่อเธอในรถ พ่อกลับมาแล้ว คริมาตอบ คนที่เดินข้างๆก็ทำตาโต ซักไซ้สืบไปอีกว่า ไม่มีโทรศัพท์งั้นสิ ไม่มี แต่เขาโทรมาคุยกับพ่อน่ะ เขาบอกหรือเปล่าว่า กำลังมีความรักสลักจิตกับลูกสาว บอกหรือเปล่าฮึแวว ฟรังซัวถามเสียงเร็วจี บ้าสิ เรื่องอะไรเขาจะทำอย่างนั้น คริมาตอบเสียงเหนื่อยๆ คนเดินข้างๆ ชำเลืองมองหน้าเพื่อนแวบหนึ่ง มีอะไรอีกละแวว หน้าตาแบบนี้มันบอกว่ากำลังเซ็งเต็มเหนียว เขามีคู่มั่นแล้วนะ หล่อนเปรยขึ้นมาในที่สุด ฟรังซัวหัวเราะคิก คู่มั่นที่เธอบอกฉันว่านัดหมายกันมาตั้งแต่เด็กนั่นนะเหรอ โอ้ย ป่านนี้เขาจะรอหรือ ผู้หญิงคนนั้น เขายังเด็กอยู่นะ เด็กกว่าเขาตั้งแยะ อ้าว แล้วทำไมเขาไม่กลับไปแต่งงาน ไม่รู้ คริมาสั่นศีรษะ แล้วเดินเข้าห้องเรียนเงียบๆ ตลอดชั่วโมงนั้น จนกระทั่งเที่ยงวัน หล่อนพยายามตั้งอกตั้งใจฟังเลคเชอร์ ไม่ให้ใจวอกแวก ยังช่วงเวลาเรียนตอนบ่ายอีกก็รอบ แล้วก็ดีใจนิดหนึ่งว่าสามารถรวบรวมสมาธิให้อยู่กับเสียงเลคเชอร์ของอาจารย์ ที่หน้าชั้นได้อย่างที่ต้องการ พ่อมารับหรือเปล่าเย็นนี้ ฟรังซัวถามเมื่อหมดชั่วโมงเรียน ไม่ คงมาแต่พิกุลมัง แต่เราก็ยังมีเวลากว่ารถจะมารับ งั้นไปเดินเล่นแถวกัวตีละแตง คนพูดเอ่ยยิ้มยิ้ม หรือไม่ หรือไม่อยากไป ฉันจำได้ว่าตอนนักการทูตปากีสถานคนนั้นมาทัวร์ปารีส เธอพาเขาเดินแถวนั้นจนปรุไปไม่ใช่หรือ คริมาถอนใจลึก พยักหน้ารับ ก็ทำไมจะจำไม่ได้เล่า มันเพิ่งจะผ่านมาหยกๆนี่เอง หล่อนยังจำได้ทุกขั้นตอน ถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังเผลอๆคิดไปเลยว่า พอจะออก พอจะออกจากห้องเลคเชอร์ชั่วโมงสุดท้าย ก็จะพบคนตัวสูงๆ หุ่นเพรียวๆ หน้าเข้ม ตาคม ยืนรออยู่แล้ว ทุกวันทุกวันที่พบกันก็เป็นอย่างนี้ ไปไหนไปไหน แล้วก็ไม่พ้นย่านละตินหรือกัวตีลาแตงไปได้ แล้วหล่อนก็นึกถึงประโยคในภาษาละตินเพราะๆที่ไม่นึกว่าเขาจะเข้าใจขึ้นมาอีกจนได้ <laughs> ยิ้มออกแล้วเหรอแวว ฟรังซัวหันมาทำเสียงล้อๆ หล่อนและฟรังซัวกำลังเดินปะปนอยู่ระหว่างนักศึกษานับจำนวนไม่ถ้วน แทบจะทุกมุมโลกก็ว่าได้ ย่านละตินของปารีส ซึ่งแต่ก่อนนักศึกษาและบรมอาจารย์ทั้งหลายต้องใช้ภาษานั้นเป็นสื่อกลาง ตั้งแต่เลคเชอร์ลงไปจนถึงการมีชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปเกือบหมดสิ้น ด้วยคริมาได้ยินภาษานานาชาติจากปากนักศึกษา ที่สนทนาผ่านหูไป แทบจะจำไม่หวัดไม่ไหว พวก พาเข้ามาเดินแถวนี้ทุกวันสิท่า ฟรังซัวซักไซ ถามทำไมก็รู้อยู่ คริมาตอบสั้นๆ กินกาแฟไหมจะเลี้ยง ตกลง คนเดินข้างๆรับคำ ได้ที่ได้ที่นั่งแล้วนั่นแหละ ฟรังซัวจึงตั้งคำถามขึ้นมาอีกว่า เขาจะกลับมาปารีสอีกเมื่อไหร่ ก่อนวันคริสต์มาสนี่แหละ แต่อาก็จะมาแล้วหน้าร้อน ทั้งน้าทั้งอาก็จะไปเที่ยวด้วยกัน เขาก็ไปด้วย สนุก ฟรังซัวหัวเราะชอบใจ คราวนี้ล่ะ มีผู้ใหญ่คอยจ้องเธอตั้งสามคนแล้วนะ <laughs> ระวังนะ ถ้าไม่อยากให้ผู้ใหญ่รู้แล้วก็ แม่ ถ้าเธอทำกล้าๆหน่อยก็ดี กล้ายังไง อ้าว ก็ให้ผู้ใหญ่ไปเที่ยวกันเองนะสิ แล้วเธอก็ไปกับเขาสองคน ไม่เห็นต้องให้รู้เลย ไปอย่างนั้นถึงจะสนุก ถ้าต้องการร่วมขบวนไปกับผู้ใหญ่ โอ้ยเซ็งที่สุด ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ไม่อยากบอกหรอกแวว ฉันช่วยวางแผนให้ก็ได้นะ โธ่ คริมายิ้มเหนื่อยๆเต็มที ฉันกับเธอเราโตมากันคนละอย่างนี่จ๊ะ ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก แปลว่าไปไหนไปไหนก็ต้องมีผู้ใหญ่ตามผู้ใหญ่จนกว่าจะแต่งงานละสิ ก็ไม่ถึงอย่างนั้นหรอก ฉันไม่เคยหลอกพ่อเลยนะ ถึงเรื่องนี้ก็เถอะ เพียงแต่ยังไม่ได้บอกให้พ่อรู้เท่านั้น คิดหรือยังว่าจะสารภาพเมื่อไหร่ ฟรังซัวทำเสียงตลกอีกจนได้ ไม่รู้ ยังไม่อยากบอก ไม่แน่ใจอย่างนั้นละสิ หล่อนพยักหน้ารับอีกครั้ง ก่อนจะบอกตัวเองว่า นี่แค่คิดว่าจะต้องผิดหวัง หัวใจก็ทำท่าจะปวดแปลบขึ้นมาอีกแล้วทีเดียว เออ คนที่อยู่ทางโน้น เขาจะรู้สึกอย่างเดียวกันหรือเปล่าหนอ บอนกับปารีสใกล้กันนิดเดียวนะแวว หลอกพ่อสักครั้งแล้วเราขึ้นรถไฟไปเที่ยวที่นั่นกันไหม ไปให้เขาตื่นเต้นเล่น คริมาอดหัวเราะไม่ได้ พูดอย่างไรอย่างไร ฟรังซัวก็ไม่เข้าใจ ด้วยพื้นฐานทางสังคมและประเพณีแตกต่างกันเสียเหลือเกินนั่นเอง เสียงเพื่อนหล่อนล้อเลียนขึ้นมาอีกว่า ผู้หญิงไทยดีๆเขาไม่ทำกันใช่ไหมล่ะ โอ้ย ถ้าฉันเกิดมาแล้วต้องระวังเนื้อระวังตัว อยู่ในกรอบรูปตลอดเวลาอย่างเธอแล้วก็ บ้านนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลไปนานแล้ว ฟรังซัวมีชีวิตอิสระ ซะจนไม่เข้าใจถึงคำว่าแบบแผนของคนบางคน ถ้าหล่อนติดอกติดใจใครถึงขนาด เรื่องจะขึ้น รถลงเรือ เหาะเหินเดินอากาศไปสนุกชั่วคราว อย่างไม่ต้องมีอะไรผูกพันชั้นถาวร ย่อมไม่ใช่เรื่องแปลกจนนิดเดียว หากมิตรภาพระหว่างหล่อนกับเพื่อนคนนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่นอกเหนือจากความประพฤติส่วนบุคคลของแต่ละฝ่าย แม่บ้านของพ่อเธอรู้หรือเปล่าล่ะจ๊ะแวว เจ้าของเรื่องส่ายหน้าเสียงบ่นอุบอิบตามมาอีกว่า บางทีอาจจะไม่ต้องมีใครรู้เลยก็ได้ เพราะมันอาจแค่ผ่านไปเหมือนหมอกหรือฝนจริงไหม ฉันว่าไม่อย่างนั้นนะ ท่าทางของเธอจริงจังออก นี่แหละนะครั้งแรก ถ้าทำใจได้อย่างนั้นจริง ก็ดีนะสิ จะได้ไม่ต้องมาทำหน้าเซียวๆให้ฉันเห็นอีก ว่าแต่ถ้ารถมารับเธอ ช่วยส่งฉันที่บ้านเพื่อนได้ไหมแวว เพื่อนคนไหน คริมานึกขันในใจ ฉันจะไปทำกับข้าวให้เขากินสักมื้อ คนตอบพูดหน้าตาเฉย หาไวน์ดีๆสักขวด แล้วก็เอ ทำอะไรกินดีเอ่ย ฟรังซัวหยิบเศษกระดาษในสมุดออกมาวางตรงหน้า ปากกาอยู่ในมือ ปากก็เจรจาต่อไปว่า คนนี้เขาชอบกินที่บ้าน เขาว่าบรรยากาศมันอบอุ่นดี เออ เขาไม่ใช่ชาวปารีสอย่างคนที่แล้วหรอกนะ เธอไม่เคยทำกับข้าวให้ใครกิน คริมาเอ่ยลอยๆ เรื่องของฟรังซัวทำให้หล่อนลืมเรื่องของตัวเองไปได้อีกพัก นั่นสิ คนพูดจุดบุหรี่สูบ พ่นควันช้าๆ แล้วหัวเราะออกมาในที่สุด ฉันไม่เคยทำกับข้าวให้ใครกินจริงๆนั่นแหละ นึกยังไงขึ้นมาล่ะ ถึงจะไปเป็นแม่ครัวให้เขา ไม่รู้สิ นี่แน่เขาชื่อแฮร์รี่นะ ความจริงต้นบรรพบุรุษเขาที่ไปตั้งรกรากในอเมริกา ก็มาจากฝรั่งเศสเหมือนกัน แต่มันนานเนตอนนั้นเขาก็ แต่มันนานเนมาแล้ว ตอนนี้เขาก็เลยเป็นอเมริกันแท้ที่ไม่ค่อยรู้หรอกว่าคนฝรั่งเศสเขากินอาหารกันยังไง ฟรังซัวคลายยิ้มที่มุมปาก แล้วดีดก้นบุหรี่ลงจานรองก่อนจะกล่าวสืบไปว่า ฉันเดินสวนกับเขาแถวแถวกัวตีลาแตงนี่แหละ เห็นหรือเปล่า เห็น เห็นหรือเปล่า เธอกับฉันนี่ อุตส่าห์มามีความหลังที่เดียวกันจนได้สินะ เขามาเรียนหนังสือหรือจ๊ะ ฟรังซัว เปล่า อุ้ย เขาไม่ใช่นักศึกษากับโปโรอย่างเธอกับฉันหรอก เขาเป็นนักข่าว ตอนนี้มาทำงานอยู่ที่นี่ชั่วคราว บ้านช่องเขาอยู่นิวยอร์กแน่ ไม่แน่นะแวว ถ้าเขาชวนฉันไปเที่ยวอเมริกาแล้วก็ ฉันอาจไปกับเขาก็ได้ แต่เขาต้องสปอนเซอร์ฉันนะ ไม่งั้นฉันไม่มีปัญญาหรอก อ้อ อีกอย่าง เขาถ่ายรูปเก่งมาก ฉันอยากให้เธอรู้จักเขาจังเลย แวว เธอไม่แนะ เธอไม่เคยแนะนำให้ฉันรู้จักแฟนเธอสักคน หล่อนเปรยขึ้นอีกจนได้ นั่นสิ เฮ้ย เธออย่าเอาเรื่องเอาราวกับฉันเลยนะ แล้วแต่อารมณ์ บังเอิญตอนนี้นึกอยากจะอวดฝีไม้ฝีมือตัวเองก็เท่านั้นแหละ แหม ก็เขารู้ที่ไหน อย่างจะมาดื่มมาร์ตินี่ก่อนอาหารเย็นนี่ พวกเราชาวฝรั่งเศสไม่ทำหรอก คริมาหัวเราะ นี่เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่ฟรังซัวแสดงความละเมียดละไมทางอารมณ์ให้เห็น เขาบอกฉันว่าเขาดื่มมาร์ตินี่ก่อนอาหาร ฉันเลยให้ความรู้เขาใหม่ เรื่องจะต้องดื่มนิดๆหน่อยๆก่อนอาหารแบบฝรั่งเศสแล้วก็ต้องแตะมาร์ตินี่ ต้องเตะมาร์ตินี่ออกไปให้พ้นลูกหูลูกตาเชียว ทำไม อ้าว ซอสดีๆกับค็อกเทลน่ะ ผสมกันได้ที่ไหนเล่าแววก็ ฉันเลยบอกเขาว่า ถ้าจะกินอย่างฝรั่งเศสให้ถูกต้องแล้วก็ ข้อหนึ่ง ต้องไม่ดื่มมาร์ตินี่ ถ้าเคยปากต้องมีเหล้าก่อนอาหาร อย่างน้อยก็คงจะเป็นแชมเปญ หรือพอร์ต หรือไม่ก็กัมปารี คู่สนทนาหัวเราะออกมาได้ ไงอีก ข้อที่สอง ฟรังซัวกล่าวสืบไป พลาง พ่นควันบุหรี่เป็นทางยาว ต้องไม่เอาเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่มหึมา ถ้าจะใช้ชีวิตยามค่ำคืนให้เลิศ อย่าคิดจะออกไปเที่ยวไนท์คลับ แม่ กับข้าวฝรั่งเศสเมืองฉันนี่มีแบบเฉพาะตัวอยู่แล้วนะ ถ้าจะกินจริงๆ มันต้องนึกถึงไวน์ดีๆด้วย พูดแล้วฟรังซัวก็จดรายการอาหารลงบนกระดาษ ยื่นมาให้เพื่อนตรงหน้า ปากก็พูดว่า วันนี้ฉันตั้งใจจะเสิร์ฟเขาเต็มคอเต็มคอร์สนะจ๊ะ เป็นไง เริ่มด้วยชองปิยองมาริเน่ ทำง่ายนิดเดียว ไวน์ขาวผสมซุป ไวน์ขาวผสมซุปไก่ใส น้ำมะนาว น้ำส้ม น้ำมัน กระเทียม เครื่องเทศ อย่างที่ฉันจดมานี่น่ะ แล้วก็เอาไปเคี่ยวสักครึ่งชั่วโมง ทีนี้ก็แช่เห็ดลงไป ใส่ตู้เย็นสักสองสามชั่วโมง ได้ออเดิร์ฟอย่างหนึ่งละ คอริมา มองรายการอาหารถัดไป แล้วต้องหัวเราะ เธอจะลงทุนทำอาหารทุกรายการนี่นะหรือ ฟรังซัว มันจะยากอะไร กว่าเขาจะกลับมากินก็ตั้งสามสี่ทุ่ม มีเวลาถมไป เดี๋ยวฉันจะแวะจ่ายกับข้าวก่อนเข้าบ้าน ไหน ทำอะไรบ้าง ก็นี่ไง พอกินชองปิยองมาริเน่เสร็จ พอนี่ไง พอกินชองปิยองมาริเน่เสร็จ ฉันก็จะเสิร์ฟปูเลเวโรนิก แล้วเราก็จะกินผลไม้สดกับเหล้าองุ่นแดง บวกเนยแข็งกามอมแบร์ แค่นี้ก็วิเศษ ทำกับข้าวให้เขากินกี่ครั้งแล้วล่ะจ๊ะ คอริมาถามเสียงล้อเลียน โอ้ย นี่เป็นมื้อแรก ฉันถึงจะต้องจัดให้สมบูรณ์แบบสุดยอด เขาจะได้รู้สักทีว่า ไอ้การกินแบบฝรั่งเศสแท้ๆน่ะ มันมีศิลปะเต็มที่ แล้วถ้ากินอาหารมื้อไหน โดยไม่มีเนยแข็งแล้วก็ มันก็เหมือนมองความงามด้วยในตาข้างเดียวนั่นแหละ ค้างที่นั่นละสิ ฟรังซัวยิ้มเขินๆเต็มที ความจริง ฉันไม่ชอบหรอกนะ นอนสบายๆอุ่นๆ แล้วก็ต้องลุกขึ้นแต่งตัวกลับบ้านตอนเช้าๆแบบนั้น มันหนาวเหน็บเข้าไปในหัวจิตหัวใจ จะเป็นบ้าทีเดียว คริมามองหน้าเพื่อน อยากถามเหมือนกันว่า เมื่อไหร่ฟรังซัวจะพบคนที่หล่อนถูกใจจริงๆสักทีหนอ เขาไม่เหมือนใครหรอกนะ อย่างคนอื่นๆที่ผ่านมา ฉันเคยนึกอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษให้ซะที่ไหน แต่ผู้ชายคนนี้เขาต้องมีดีอะไรหลายอย่าง ฉันถึงได้นึกอยากจะเสิร์ฟเขาให้ถึงเตียงทีเดียว พบหรือยังละจ๊ะว่าเขามีดีอะไร ก็เขาน่ารักเข้าใจฉันนะสิ เฮ้ยนี่ถ้าถึงวันต้องจากกันจริงๆ ชนิดไม่รู้ว่าจะพบกันอีกหรือเปล่าแล้วก็ ฉันคงเซ็งระเบิดไปเลยก็ไม่รู้ ฟรังซัวยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเวลา ก่อนจะกล่าวสืบไปว่า กลับไปที่มหาวิทยาลัยกันเถอะ เผื่อคนรถของเธอมาแล้ว ฉันอยากกลับไปเตรียมอาหารแล้วก็เรื่องกับข้าวกับปลาไว้ให้แฮร์รี่น่ะ คริมาหัวเราะเบาๆ ท่าทางฟรังซัวกำลังมีความสุขจนน่าอิจฉา เออ แล้วหล่อนล่ะ อารมณ์หวือหวือหวาหวาในหัวใจที่เกิดขึ้นจะยั่งยืนสักแค่ไหน หรือมันจะเป็นไปชั่วระยะหนึ่ง แล้วจบลงดื้อๆ ข้อสำคัญ หากมันเกิดจบอย่างนั้นจริงๆขึ้นมา หล่อนจะทนทานกับความผิดหวังได้สักแค่ไหนกันนะ